สวัสดีค่ะ วันนี้วันสารทจีนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านน้ำดอกไม้โอ๊ยไม่ใช่บ้านอะไรนะ <laughs> บ้านอิ่มเอมนะคะ วันนี้รวมญาติค่ะ วันนี้ญาติเราเยอะ พอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยว่ามารวมญาติสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ อันนี้เป็นคุณนายที่อุ๊ยไปแล้ว <laughs> คุณนายอายกล้องนะคะ ไปไปเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณบรรยากาศของบ้านนะคะ ร่มรื่น ต้นไม้มากมายหลากหลายรื้อแล้วปลูกรื้อแล้วปลูกรื้อแล้วปลูกประมาณ 15 รอบไปแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นต้นอะไรไม่รู้นะคะอ่ะค่ะเชิญเชิญเข้ามาในบริเวณบ้านก่อนนะคะ ถอดรองเท้าค่ะถอดรองเท้าเข้ามาได้เลยอ่ะเจอคุณนายคนนี้อีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของน้ำผึ้งมะนาวที่ส่งออกทั่วโลกนะคะ
ไปถ่ายร้านเขาไม่โพส
ไม่อันนี้เป็นเจ้าของน้ำผึ้งมะนาวที่ส่งขายทั่วโลกนะคะ อันนี้เป็นเช
เชฟใหญ่เชฟใหญ่
ฟโลกได้รางวัลนานาชาติระดับโลก 25 ปีซ้อนนะคะ คนนี้นะคะ
มากเกินกว่านั้นค่ะ
ค่ะเชฟพี่แต๋วอันนี้เชฟพี่แต๋วบาย
เลยวัตถุดิบสวัสดีค่ะ
<laughs> อุ้ยเชฟพี่แต๋วแนะนำตัวหน่อยค่ะเชฟพี่แต๋วแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
เชฟป้าแต๋วค่ะ
อาเชฟป้าแต๋วค่ะชื่ออะไรคะ
เคยขายอาหารมาก่อนนะคะ
ค่ะขายอาหารอย่างเดียว
เป็น CEO ค่ะ เจ้าของกิจการ ตอนนี้ เกษียณอยู่บ้านแล้วค่ะ
ค่ะ
ดูแลลูก
ค่ะ
และสามี
ค่ะเอาสามีสามี
ดูแลบ้าน
ค่ะ ค่ะ
สามีเป็นคนไปซื้ออาหารค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไปไปเดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้คือ
อันนี้คือสามีนะคะ อันนี้คือสามีนะคะ สามี ขาดแคลนเสื้อ ขอรับบริจาค
อ่ะอันนี้คุณสามี คุณสามีชื่ออะไรคะ
นั่นมันสะดือ
อ๋อ คุณสามีชื่อสะดือเหรอคะ
อันนี้เป็น head chef นะคะเชฟใหญ่ ส่วนอันนู้นเป็นเชฟเบเกอรี่ค่ะเชฟเบเกอรี่คะหันหน้ามาเดี๋ยวนี้ เชฟเบเกอรี่เชฟเบเกอรี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ หันหน้ามาเร็วๆชื่ออะไรคะ
โอ้ยอะไรเนี่ย ชื่อเชฟ
ชื่อเชฟวันนี้นะคะอันนี้เป็นอาหารของเราจาก เชฟไปแล้วไปไหนไม่รู้ เชฟป้าแต๋วนะคะ นี่นี่นี่หลากหลายมากมายหลากหลาย
ที่ไฮไลท์คือกุ้ง
กุ้งอบวุ้นเส้น ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว หมี่ซั่วฮ่องกงโอ้นั่นนะคะหลากหลาย อันนี้อะไรนะ ใช้เถากล้วยนะคะ ภาษาจีนเรียกว่าใช้เถากล้วย ภาษาไทยเรียกว่าใช้เท้ากล้วยค่ะ
ขาดไม่ได้
หมูเห็ดเป็ดไก่อันนี้หมูฮ่องกงหมูฮ่องกงอร่อย
อันไหน
แผ่นน่ะ
มาก ค่ะอันนั้น 1,000 บาท1แพ็ค1,000 บาทนะคะ
ก็มาอธิบายมีอะไรบ้าง
อธิบายเหรอคะ
อันนี้ทำเองกับปลา
ค่ะกระเพาะปลาทำเองค่ะทุกอย่างผ่านฝีมือหมดทุกคนทุกอย่างเลย
คุณพี่ต้องไปถ่ายตรงนู้นเห็นหน้าคนด้วยเออ
อ๋อถ่ายเห็นหน้าคน
ใช่จะเห็นหน้าคนด้วย
กระเพาะปลาค่ะผัดผักรวม กระเพาะหมู ต้มซีชวงไฉ่ แปะกล้วยหนมเข่ง ผัดหมี่ฮ่องกง ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว กุ้งซอสไข่เค็ม กุ้งอบวุ้นเส้น หอยจ้อแห่กึ้น ต้มผัก อันนี้ขาดไม่ได้ ต้มผักต้องมี
พิซซ่าใช้เวลาทำนานไหมคะ
พิซซ่าเหรอคะเดี๋ยวต้องถามเชฟอีกท่านหนึ่งนะคะ
อ๋ออาจจะ
อันนี้ต้องผ่านเชฟอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ขนมเทียนจากร้านดังนะคะ อันนี้ต้องสั่งจองนะคะถ้าไม่สั่งจองจะไม่ได้ทานนะคะ ซาลาเปาวราพรไปช้าก็จะไม่มีนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเนย
เมื่อวานให้กินนารีมาส่งนะคะอันนี้ เม็ดมะม่วงค่ะ
เต้าซอแม่ร้านแม่จู
อันนี้สั่งมาเหรอคะ
อันนี้อภินันทนาการจากใครไม่ทราบ
อ๋อ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันมาจากไหน ปลาหมึกฝอยจากญี่ปุ่นค่ะ
โอเค
โลกุ้ง โลกุ้งจากสิงคโปร์นะคะบีเชงเฮียง
นี่ขอสำเนียงสิงคโปร์หน่อยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเรียนนะคะ อันนี้ Golden Duck Golden Duck นะคะ
โกลเด้นอะไรเป็ดทอง
เป็ดทองลูกเป็ดสีทอง
อ๋อนึกว่าเป็นเป็ด
เป็ดสีทองหมดแล้วค่ะ โดยรวมหมูสิงคโปร์เป็ดไก่
หมูสิงคโปร์ไปแล้ว
เอาหอยจ้อแม่วันนาด้วยนะ
ร้านนี้หอยจ้อแม่วันหอยจ้อกับหอยจ้อแหกขึ้นแม่วันนาค่ะ หมดแล้วค่ะ
อยากให้คุณเชฟนะคะเวลาไหว้เชิญ เหล่ากงเหล่าม่ามากินเนี่ยคุณเชฟแบบว่าเราจะพูดยังไงคะเราจะพูดบอกว่าอะไร
เชิญบอกว่าวันนี้เป็นวันสารทจีน เป็นวันที่ลูกหลาน
เชิญมองกล้องเลยนะคะมองกล้อง
เป็นวันที่ลูกหลาน เตรียมเครื่องเซ่นไหว้ขอให้บรรพบุรุษของเรามารับเครื่องเซ่นไหว้ที่ลูกหลานนำมาเซ่นไหว้ในวันนี้และขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆคน
เอใช่โยใช่โยใช่โยค่ะแล้วก็
ใช่ โอเค
ขอแนะนำนะคะขอแนะนำคนที่มารับประทานนะคะอันนี้คืออากงพิชิตนะคะอันนี้อากงนะคะอันนี้อาม่าวนีนะคะและคนนี้ก็คืออาเหล่ากงนะคะค่ะ อันนี้อาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นแบบว่า
อยากดูหน้า
เชิญเชิญเชิญ อันนี้คืออากงกิมกังค่ะ แล้วก็คุณป้ากิมเลี้ยง อาม่ากิมเลี้ยง และอาเหล่ากงอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
อาเหล่ากง
อาเหล่ากงนะคะ คือสามท่านนี้ค่ะ สามท่านนี้จะนั่งทานกันอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เราจะไม่รบกวนเวลาการทานอาหารของท่านนะคะ เราจะไปที่อื่นกันต่อ มาเลยค่ะ เราจะเข้าไปในห้องครัวล้วงลับลึกของเขากันนะคะ มาแล้ว มาแล้ว อันนี้เป็นโต๊ะลำลอง โต๊ะนี้จะประกอบ
ขอความเป็นส่วนตัว กูเกลียดมีเดีย อย่ามายุ่งอะไรกับฉัน
โต๊ะนี้นะคะจะประกอบด้วยเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งมะนาวที่ส่งออกทั่วโลกเป็นเวลากว่า 40 ปีแล้ว
เอาสองคนนี้กลับบ้านได้ไหม ไปส่งสองคนนี้ก่อนได้ไหมอะ
นะคะ ส่วนคนนี้นะคะ ส่วนคนนี้ก็จะเป็น CEO ของน้ำผึ้งมะนาว และมีจ็อบเล็กๆ เรื่อยๆ แพ็คงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่างเข้ากันค่ะ ส่วนคนนี้นะคะ คนนี้ก็จะเป็น อาจจะเป็น head chef เป็นอะไรดี เป็น MD เป็น CEO เป็น head chef เป็นทุกๆ อย่างอะค่ะ ของร้านอาหารใช่ไหมคะ เป็นอาหารคาว เป็นอาหารอิตาเลียน เป็นอาหารอะไรคะ ช่วยแนะนำ
ขอกินข้าวก่อนได้ไหม
เรามีคนห่วงห้องครัวมายืนคุมด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เขาห่วงห้องครัวของเขานะคะ เขาทำคลิปเขาห่วงห้องครัวของเขานะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็
ทำไมแม่ไม่เอาพายสับปะรดไหว้
ตอนนี้ก็ขอเวลาสักครู่นะคะ ไปทำพิธีไหว้ต่อรอบที่ 2 และรอบที่ 3 นะคะ เดี๋ยวพอเราไหว้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะมีแขก VIP มาด้วยนะคะ วันนี้เป็นใคร เดี๋ยวเราโปรดรอติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ยาวมาก